ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil มีสาวสวยคนหนึ่งที่ทำงานดูแลเด็กๆ แต่เมื่อเธอต้องยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอก็เลยให้แฟนหนุ่มของเธอมาดูแลเด็กๆแทน แฟนหนุ่มของเธอเป็นนักมวยปล้ำด้วยนะครับ แต่ทว่าในค่ำคืนอันแสนง่ายดายในการดูแลเด็กกลับกลายเป็นความโกลาหลวุ่นวาย เพราะว่ามีฆาตกรบุกรุกเข้ามา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Here for Blood ภาพยนตร์เปิดเรื่องด้วยหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิสกำลังกลับบ้านหลังจากวิ่งจ็อกกิ้งในตอนดึก ทีนี้เราจะเห็นเพื่อนร่วมห้องของเธออยู่ในห้องอาบน้ำร่างกายเต็มไปด้วยเลือดและกำลังคร่ำครวญอยู่ เอลิสไม่ได้ยินเสียงเธอเพราะว่าเธอกำลังใส่หูฟังแล้วก็เสียงดังด้วยนะครับ โดยที่เธอไม่รู้ตัวนะครับ เธอเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำและเธอก็พบกับร่างที่สวมหน้ากากและมีกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Lover Boy ในขณะเดียวกันเอลิสก็ยังสังเกตเห็นร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมห้องด้วย แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไร หลายวันต่อมาเราจะได้พบกับกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีสาวชื่อว่าฟีบี้และเพื่อนของเธอคริสตินกับไมค์พวกเขากำลังติวหนังสืออยู่ในห้องสมุดเพราะเหลือเวลาสอบไม่ถึง 48 ชั่วโมง ฟีบี้ซึ่งเป็นคนขยันทำงาน เธอเปิดเผยว่าเธอมีงานดูแลเด็กแม้กระทั่งในคืนวันพรุ่งนี้ด้วย และเธอไม่สามารถปฏิเสธงานได้เพราะได้เงินดี เมื่อคริสตินได้ยินเช่นนี้ เขาก็แนะนำให้เธอไปขอแฟนหนุ่มของเธอก็คือทอมให้ไปทำงานแทนเธอสิ แต่ไมค์ไม่คิดว่าทอมจะเป็นมิตรกับเด็กได้ ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งครับ เราจะเห็นทอมซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของฟีบี้ที่พวกเขาพูดถึงเมื่อกี้นี้ ทอมกำลังต่อสู้ในแมตช์มวยปล้ำอาชีพในสนามสากล เขาได้รับชัยชนะหลังจากการต่อสู้อันยาวนานและทรหด แต่ละวันที่เขาได้รับกลับกลายเป็นเพียงแค่ 20 เหรียญเท่านั้น เนื่องจากมีทั้งทีมงานมีทั้งหัวหน้าค่ายและค่าใช้จ่ายอื่น ก็เลยเหลือเพียงแค่นี้ให้กับเขา สิ่งนี้ก็ทำให้ทอมผิดหวังมากๆ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะยอมรับมัน เพราะว่านี่คืออาชีพเดียวของเขา เมื่อทอมกลับมาถึงบ้าน ทอมก็ได้แสดงโปสเตอร์ตามหาคนหาย ซึ่งคนที่หายก็คือเอลิสหญิงสาวก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เขาได้เอาไปให้ฟีบี้ดู ทำให้ฟีบี้ตกใจอย่างมาก เพราะว่าเธอรู้จักเอลิสนะครับ ทั้งสองเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน จากนั้นฟีบี้ก็ขอให้ทอมช่วยไปดูแลเด็กที่ชื่อว่าเกรซในคืนพรุ่งนี้ให้หน่อยได้ไหม เพราะเธอจะต้องอ่านหนังสือเพื่อไปสอบ เหลือเวลาสอบเพียงแค่1วันแล้ว ในตอนแรกทอมปฏิเสธ เพราะว่าเด็กๆอาจจะกลัวเขา แต่เมื่อฟีบี้แสดงความรู้สึกกังวลว่างานดูแลเด็กนี้ได้เงินมากแค่ไหน และเธอไม่อยากจะเสียเงินนี้ไป ทอมก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องตอบตกลงนะครับ ในวันรุ่งขึ้นทอมก็มาถึงที่บ้านรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งก็ถือว่าอยู่ห่างไกลจากที่พักของเขากับฟีบี้ไกลพอสมควร ทอมได้ไปพบกับคู่รักที่ชื่อว่ากินและบัฟฟัสเตอร์ คู่รักคู่นี้ก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยที่ทอมมาดูแลเด็กแทน แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไว้ใจทอมอยู่ดี เพราะว่าทอมมีรูปร่างที่ใหญ่โต อาจจะสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้ในหลายๆด้าน นอกจากนี้เรายังทราบด้วยนะครับว่าเกรซไม่ใช่ลูกสาวของกิลด้วย เธอเป็นลูกติดมาของบัฟนะครับ ซึ่งบัฟกับกิลแต่งงานกันมา 7 เดือนแล้ว จากนั้นทั้งสองสามีก็พาทอมขึ้นไปชั้นบนเพื่อแนะนำให้รู้จักกับคนที่ชื่อว่าเกรซ แต่เด็กหญิงมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกม โดยที่ไม่มีเวลาทักทายทอมเลย เมื่อสองสามีภรรยาขับรถออกไปแล้ว ทอมก็ล็อกประตูหน้าทันที และตอนนี้ก็เกิดเรื่องน่าขนลุกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีบุคคลลึกลับกำลังมองมาที่บ้านหลังนี้จากระยะไกล จากนั้นทอมก็เข้าไปหาเกรซและพยายามเป็นมิตรกับเธอ แต่เธอก็ยังจดจ่ออยู่กับวิดีโอเกมโดยที่ไม่สนใจทอมเลย หลังจากนั้นไม่นานทอมก็สั่งพิซซ่าและพนักงานส่งของก็มาถึงที่บ้าน ดูเหมือนว่าพนักงานคนนี้จะเป็นแฟนตัวยงของทอมที่เป็นนักมวยปล้ำด้วยนะครับ และก็ขอถ่ายรูปกับเขาอย่างกระตือรือร้น หลังจากพูดคุยกันสั้นๆ พนักงานคนนี้ก็เดินเข้าไปในรถเพื่อที่จะขับรถออกไป ทีนี้เราเห็นว่าเขาเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าในรถ และก็สังเกตเห็นใครบางคนไกลออกไป เด็กส่งพิซซ่าคิดว่าเป็นวัยรุ่นขี้ยาแถวนี้นะครับ เขาจึงเดินออกจากรถเพื่อไปเผชิญหน้ากับมัน แต่เมื่อเด็กส่งพิซซ่าเดินเข้าไปใกล้ๆไอ้เจ้าหน้ากากเลเบอร์บอยก็ปรากฏตัวขึ้นและปาดคอเขาในครั้งเดียว จนทำให้ชายส่งพิซซ่าผู้น่าสงสารคนนี้เสียชีวิตทันที จากนั้นฆาตกรก็เดินไปที่รถของทอม และก็กรีดยางรถด้วยเช่นกัน ตัดกลับมาภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ทอมกำลังชงชาให้กับเกรซ โทรศัพท์ของเขาก็มีข้อความจากฟีบี้ แต่เขาไม่สนใจ ในขณะเดียวกันห้องใต้หลังคาของบ้านก็เปิดออกอย่างช้าๆ และมีชายติดอาวุธสวมหน้ากาก2คนเข้ามาในบ้าน หนึ่งในนั้นชื่อว่าเบอร์นี่เข้ามาในห้องครัวและพยายามข่มขู่ทอม ซึ่งทอมไม่ตื่นตระหนกกับการขู่นี้เลยแม้แต่น้อย และทอมก็ถามว่าเขาเป็นใคร ในเวลาเดียวกันชายสวมหน้ากากอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าสปินเฮดได้เดินเข้าไปในห้องของเกรซและก็ทำให้เธอตกใจ ตัดกลับมาชั้นล่างทอมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเกรซดังขึ้นที่ห้อง และหน้ากากเบอร์นี่ก็สั่งให้เขานอนลงบนพื้น แต่ทอมไม่ยอมทำตาม และก็โยนกาต้มน้ำเดือดๆใส่เบอร์นี่จนใบหน้าของเขาโดนลวก จากนั้นทอมก็คว้าตัวเขาเอาไว้ และก็เอาหน้าของเขาแนบกับเตาร้อนๆอีกทำให้ผู้บุกรุกคนนี้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะหมดสติไปในที่สุด จากนั้นทอมก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน และก็ตกใจเมื่อเห็นว่าสปินเฮดกำลังจับเกรซเป็นตัวประกันอยู่ ทอมก็จ้องตากับชายสวมหน้ากากคนนี้อย่างดุเดือด ในระหว่างนั้นเกรซก็หาโอกาสวิ่งหลุดออกมาจากชายคนนี้ได้ ทอมก็เข้าไปโจมตีชายคนนี้ทันทีหลายครั้ง แต่ชายคนนี้กลับแทงมีดเข้าไปที่เท้าของเขา ในขณะที่ทอมเซถอยหลังด้วยความเจ็บปวด ชายคนนี้ก็คว้าโอกาสเดินหนีออกไป ต่อมาเราจะเห็นว่าเกรซซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงอย่างตัวสั่นนะครับ และสปินเฮดก็เข้ามาในห้อง ในขณะเดียวกันทอมพยายามดึงมีดจากเท้าของเขาด้วยความเจ็บปวด จนทำให้มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ไม่นานสปินเฮดก็เห็นหญิงสาวคนนี้แล้วนะครับ และก่อนที่เขาจะเข้าไปทำร้ายเธอ ทอมก็เข้ามาด้านหลังและดึงขามันออกจากใต้เตียง จากนั้นทอมก็สาวหมัดชุดใหญ่ๆ โดยไม่ยับยั้ง จนกระทั่งสปินเฮดถูกน็อกหมดสติไปในที่สุด จากนั้นทอมก็คว้าเชือกออกมาและมัดมือของสปินเฮดเอาไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าหลังจากที่ฟื้นขึ้น เขาจะโจมตีไม่ได้อีก ตัดกลับมาในห้องครัวนะครับ ตอนนี้เราสังเกตเห็นว่าเบอร์นี่รู้สึกตัวแล้ว โทรศัพท์ของทอมตอนนี้ยังอยู่ในห้องครัว และก็ได้รับข้อความจากฟีบี้อีกครั้งหนึ่ง ทันทีนั้นฆาตกรเบอร์นี่คนนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์ของทอมขึ้นมาพิมพ์ตอบกลับเธอไปว่ามาที่บ้านหลังนี้ ไม่นานจากนั้นทอมและเกรซก็มาถึงในห้องครัว แต่พบว่าโทรศัพท์ได้หายไปแล้ว และเบอร์นี่ก็หายไปด้วย ตอนนี้ทอมกำลังรู้สึกกังวลมากจึงคว้ามีดขึ้นมาเป็นอาวุธ และตัดสินใจจะออกจากบ้านพร้อมกับเกรซ แต่เมื่อออกมาข้างนอกเนี่ยทอมก็รู้ว่าคนขายพิซซ่าตายแล้วนะครับ และยางรถของเขาก็ถูกกรีดด้วย ดังนั้นทั้งคู่จึงรีบกลับเข้าไปในบ้านและล็อกประตูบ้านทันที ในขณะที่ทอมสงสัยว่าพวกอันธพาลเข้ามาในบ้านได้อย่างไร ความสนใจของเขาก็เปลี่ยนไปที่ห้องใต้หลังคาทันที ทอมก็ขึ้นไปดูที่ห้องใต้หลังคาและสังเกตเห็นว่ามีกระโหลกศีรษะและสิ่งของน่าขนลุกอื่นๆ ที่เป็นของลัทธิปีศาจอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เรื่องนี้ทำให้ทอมตกใจอย่างมาก เขาจึงรีบกลับลงมาและก็ขอร้องให้เกรซล็อกประตูตัวเองอยู่ในห้องน้ำ จากนั้นทอมจึงมุ่งหน้าไปสอบสวนหน้ากากสปินเฮดเพื่อสอบถามว่าพวกเขาต้องการอะไร และแล้วสปินเฮดก็เปิดเผยออกมาว่าพวกเขาต้องการเด็กคนนั้นและผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟีบี้ ซึ่งฟีบี้ก็คือแฟนสาวของทอมนั่นเองนะครับ เมื่อได้ยินดังนั้นความโกรธของทอมก็เดือดพล่าน และเขาก็ต่อยสปินเฮดอย่างไม่ยั้งก่อนที่จะออกจากห้องนี้ไป ในเวลาเดียวกันฟีบี้ก็มาถึงนอกบ้านพร้อมกับไมค์และคริสตินด้วย พวกเขาเดินเข้าไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ไม่มีใครเปิดประตูได้ ดังนั้นฟีบี้จึงส่งข้อความหาแฟนหนุ่มของเธอ โดยที่พวกเขาไม่รู้นะครับว่าหน้ากากเลเบอร์บอยได้แอบเข้าไปใต้รถของพวกเขาอย่างเงียบๆ ไม่นานฟีบี้ก็ได้รับข้อความตอบกลับจากทอมว่าบู ทันใดนั้นเบอร์นี่ก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเธอและจับเธออย่างแรง ไมค์ผู้ขี้ขลาดก็รีบวิ่งเข้าไปที่รถของเขาทันที ในขณะที่ฟีบี้พยายามใช้ศอกกระแทกเบอร์นี่ จากนั้นฟีบี้ก็ฉีดของเหลวอะไรบางอย่างที่ใบหน้าของเบอร์นี่ทำให้มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและวิ่งหนีไป ทันใดนั้นทอมก็เปิดประตูออกมาในที่สุด ส่วนทางด้านไมค์ตอนนี้กำลังสตาร์ทรถเพื่อที่จะหลบหนีไป โดยที่เขาไม่รู้ว่าหน้ากากเลเบอร์บอยนั่งอยู่เบาะหลังรถ คนอื่นๆที่เห็นว่าในรถเนี่ยมีหน้ากากเลเบอร์บอยอยู่ในนั้น ก็พยายามเตือนเขาแต่มันก็สายไปแล้ว ไม้ผู้น่าสงสารเซออกมาจากนอกรถและมีเลือดเต็มไปหมดแต่คนบ้าคนนั้นก็ยังแทงเขาต่อไปทอมรู้ว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะช่วยไม้ได้ดังนั้นเขาจึงรีบพาสาวๆเข้าไปในบ้านหลังจากที่ปิดประตูทอมก็ขอโทรศัพท์สาวๆทันทีแต่หน้ากากเบอร์นี่เอาโทรศัพท์ของฟีบี้ไปแล้วส่วนคริสตินก็ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถด้วยตัดกลับมาที่เบอร์นี่ตอนนี้เขาก็ยังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และเขามุ่งหน้าเดินไปที่โรงเก็บของที่อยู่ไกลๆซึ่งมีสมาชิกลัทธิปีศาจสวมหน้ากากอยู่ในนั้นหลายคนเลย ทีนี้เราก็จะได้พบกับหัวหน้าของกลุ่มนี้นะครับที่ชื่อว่าแจ็คเคิลดูเหมือนว่าเขาจะหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขาเห็นว่าลูกน้องใช้เวลานานเกินไปในการลักพาตัว ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามีประตูลึกลับอยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วยซึ่งมีสัญลักษณ์ปีศาจประหลาดๆติดอยู่ตรงนั้น ในขณะเดียวกันตัดกลับมาข้างในบ้านทอมก็อธิบายสถานการณ์ทั้งหมดให้สองสาวฟังและก็ขอให้ทั้งสองคนสงบลง จากนั้นทั้งสามก็เข้าไปหาเกรซซึ่งล็อกตัวเองอยู่ในห้องน้ำอย่างปลอดภัยเมื่อเกรซเห็นว่าฟีบี้มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเธอก็รีบไปกอดพี่เลี้ยงของเธอทันที ตัดกลับมาในโรงเก็บของมีลูกกระจอกที่ชื่อว่าสแล็กได้รับคำสั่งให้ไปจัดการกับสถานการณ์นี้ ส่วนข้างในบ้านในขณะที่คริสเตียนกำลังรักษาอาการบาดเจ็บของทอมอยู่ทันทีนั้นก็มีเสียงโครมครามอยู่ใกล้ๆทอมจึงคว้ามีดติดตัวไปและไปตรวจสอบที่มาของเสียงในห้องครัวทอมได้เห็นว่าหน้ากากที่ชื่อว่าสแล็กพยายามงัดประตูเข้ามาในขณะที่มือของเจ้าโรคจิตคนนี้กำลังควานหาลูกบิดประตูอยู่ทอมก็รีบใช้มีดแทงที่มือของมันทันทีและทุ่มหัวของมันด้วยกระทะจนหมดสติไปจากนั้นทอมก็สังเกตเห็นเบอร์นี่อยู่ไกลๆในขณะที่ทอมทำร้ายคนนี้นะครับเบอร์นี่ที่รู้สึกกลัวก็วิ่งหนีไปทันที ในไม่ช้าเบอร์นี่ก็กลับมาที่โรงเก็บของและก็แจ้งให้กับหัวหน้าอย่างแจ็คเคิลว่าไอ้สแล็กทำงานล้มเหลว ผู้นำคนนี้ก็โกรธมากๆกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก็อ้างว่าถึงเวลาที่จะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของพวกเขาแล้วแจ็คเคิลได้วางมือตัวเองบนประตูปีศาจและเสียงกระซิบอันน่าขนลุกก็เริ่มดังกึกก้อง ผลจากพฤติกรรมประหลาดนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าสปินเฮดที่ถูกทอมจับไว้ก่อนหน้านี้นะครับเริ่มกรีดร้องออกมาและสามารถทำลายพันธนาการของเขาได้ในที่สุดเขาเริ่มทุบพื้นซึ่งคนอื่นที่อยู่ข้างล่างก็ได้ยินเสียงนี้ด้วย ทอมที่ตกใจก็ยื่นมีดให้กับสาวทั้งสองคนถือเอาไว้เพื่อป้องกันตัวและทอมก็ขึ้นไปบนบันไดเพื่อเผชิญหน้ากับผู้บุกรุกคนนี้ แต่ที่น่าตกใจก็คือสปินเฮดดูน่ากลัวกว่าเดิมมากนะครับและดวงตาของเขาก็เรืองแสงสีส้มอย่างน่าขนลุก ทอมได้เข้าไปต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีแต่ตอนนี้สปินเฮดแข็งแกร่งเกินไปและเขาสามารถเอาชนะทอมได้อย่างง่ายดาย เมื่อใช้มือเปล่าไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้ทอมก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องครัวและหยิบกระทะมาเป็นอาวุธ ในการเผชิญหน้าครั้งที่2สปินเฮดก็ได้ถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นใบหน้าอันน่าสยดสยองปรากฏออกมาแต่แล้วฟีบี้ก็ปรากฏตัวด้านหลังของมันและก็ฟันคอของสปินเฮดด้วยมีดที่ทอมยื่นให้กับเธอก่อนหน้านี้ แต่ปรากฏว่าการฟันคอครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลใดๆกับสปินเฮดเลยนะครับและมันก็โยนเธอลงพื้นอย่างง่ายดายในขณะที่มีดยังปักอยู่ที่คอของมันอยู่เลยนะครับถึงแม้จะเป็นเช่นนี้แต่ทอมก็ไม่ย่อท้อยังฟาดกระทะไปที่หัวของมันหลายครั้งจนในที่สุดมีดที่ปักอยู่ที่คอของมันก็ตัดหัวของมันจนขาดในขณะที่ทั้งคู่ถอนหายใจด้วยความโล่งใจว่าสามารถจัดการมันได้แล้ว ร่างของสปินเฮดที่ไร้หัวก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งและลากตัวเองเข้าไปหาทอม และเมื่อทอมถอยเข้าไปที่หน้าต่างนะครับสแล็กคนที่ทอมจัดการไปเมื่อสักครู่นั้นก็ได้จับแขนของทอมเอาไว้จากด้านนอกเพื่อไม่ให้ทอมขยับตัวได้ ทีนี้ฟีบี้ก็รีบไปคว้ามีดออกมาแล้วก็ไปฟันหัวของสแล็กซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งเขาตายในที่สุด และทันทีนั้นร่างที่ไร้หัวของสปินเฮดก็หมดฤทธิ์ในเวลาเดียวกันด้วยทำให้ความบ้าคลั่งสิ้นสุดลง ไม่นานจากนั้นทอมก็ออกจากบ้านโดยถือหัวของสปินเฮดและก็โยนมันไปที่เลเบอร์บอยซึ่งตอนนี้ทอมก็รู้สึกมีความกล้ามากกว่าเดิมแล้วนะครับที่สามารถจัดการกับพวกนี้ได้ก็เลยท้าทายกลุ่มนี้ถ้าไม่อยากหัวขาดก็เข้ามาในบ้านได้เลย จากนั้นเลเบอร์บอยก็เข้าไปในโรงเก็บของและเล่าให้กับเจ้านายของเขาฟังนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทีนี้ก็ทำให้แจ็คเกิลโกรธมากๆเพราะเขาไม่เคยมีพิธีกรรมที่ล้มเหลวเช่นนี้มาก่อน จากนั้นแจ็คเกิลจึงเริ่มทำพิธีกรรมแปลกๆอย่างอื่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งทีนี้มันทำให้ประตูลึกลับบานนั้นเริ่มสั่นเหมือนหัวใจเต้น ในไม่ช้าเราก็จะเห็นว่าไมค์ซึ่งเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนอย่างกับซอมบี้และมาเคาะประตูบ้าน ทำให้คริสตี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้พบกับไมค์และก็ตัดสินใจปล่อยให้เขาเข้ามาในบ้านอย่างหุนหันพลันเล่นแม้ว่าฟีบี้จะขอร้องให้เธออย่าทำเช่นนั้นแต่เธอก็ไม่ฟังนะครับเพราะว่านี่คือแฟนหนุ่มของเธอและมันก็ชัดเจนครับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆ ไมค์ได้คว้าตัวฟีบี้ไว้อย่างแน่นและพยายามกัดเธอแต่ทอมก็ปรากฏตัวทันเวลาพอดีและเริ่มต่อสู้กับซอมบี้ตัวนี้นะครับและด้วยความช่วยเหลือจากแฟนสาวด้วยทอมจึงเอาชนะซอมบี้ตัวนี้ได้ทอมได้ผ่าหัวของมันจนแหลกเหลวนะครับด้วยท่าประจำของเขาที่เขาใช้ในมวยปล้ำ ในขณะเดียวกันฟีบี้ซึ่งกำลังเสียใจพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะช่วยชีวิตคริสตี้เอาไว้แต่มันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ทันใดนั้นกิลกับบัฟซึ่งเป็นพ่อแม่ของเกรซก็กลับมาถึงที่บ้านนะครับและรู้สึกหวาดกลัวกับเลือดและศพที่เห็น ทอมได้อธิบายสถานการณ์ทั้งหมดให้สองสามีภรรยานี้ฟังและก็พากิลไปที่ห้องใต้หลังคาว่ามีอะไรอยู่ในนั้น โดยกิลก็ได้ไปเห็นกะโหลกศีรษะและสิ่งประดิษฐ์ของปีศาจมากมายอยู่ในนั้น แต่อย่างไรก็ตามทอมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้พวกหน้ากากปีศาจนั้นเข้ามาในห้องใต้หลังคาและเอาสิ่งของเหล่านี้มาอยู่ในนี้ได้อย่างไรและทอมก็สงสัยว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกจู่ๆทันทีนั้น
Somebody had to let them in, Gil.
ไอ้เจ้าหน้ากากเลเบอร์บอยก็มาถึงข้างหลังของบัฟและบัฟก็ดุเขาที่จัดการกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ พอมาถึงตอนนี้เรื่องราวก็พลิกผันอย่างน่าตกตะลึงนะครับเมื่อเปิดเผยว่าพ่อแม่ของเกรซก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับลัทธินี้ และพ่อแม่ของเกรซนี่เองที่วางแผนเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้น จากนั้นกิลก็เดินเข้ามาร่วมกับภรรยาของเขา และคู่รักวิกลจิตนี้ก็ได้เปิดเผยว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการตายร่วมกันอย่างเป็นครอบครัว เพื่อให้เป็นเกียรติแก่ผู้เป็นนิรันดร์และจากนั้นพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปบนสวรรค์ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือสองสามีภรรยานี้เปิดเผยว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีฟีบี้ เนื่องจากผู้เป็นนิรันดร์เรียกร้องการเสียสละของหญิงสาว และหญิงสาวที่ทั้งคู่รู้จักและสามารถดึงเข้ามาในเหตุการณ์นี้ได้ง่ายๆ ก็คือฟีบี้ เนื่องจากฟีบี้เป็นพี่เลี้ยงของเกรซนั่นเอง จากนั้นสองสามีภรรยาก็จับตัวฟีบี้กับเกรซไปที่โรงเก็บของเพื่อทำพิธีกรรม ในขณะเดียวกันทอมที่ถูกแทงอยู่ห้องใต้หลังคาเลเบอร์บอยก็เข้าไปหาทอม ซึ่งทอมก็ท้าต่อสู้กับเลเบอร์บอยตัวต่อตัวนะครับ แต่ทันทีนั้นเลเบอร์บอยก็เปิดใช้งานกะโหลกศีรษะที่น่าขนลุกอยู่ตรงนั้น กลายเป็นว่ากะโหลกศีรษะคนนี้เนี่ยเป็นผู้นำคนแรกของลัทธินี้ที่รู้จักกันในชื่อ The Head ทันทีนั้นกะโหลกศีรษะก็เริ่มพูดออกมาว่าเลี้ยงฉันหน่อย เลี้ยงฉันหน่อย และเลเบอร์บอยก็รับรองกับกะโหลกศีรษะว่าเขาจะเลี้ยงเดี๋ยวนี้แหละ ตัดกลับมาข้างนอกนะครับ ในขณะที่คู่รักบ้าๆคู่นี้กำลังลากสาวๆไปที่โรงเก็บของ ทันทีนั้นเกรซก็พูดออกมาว่าเธอปวดฉี่ และฉากก็ตัดกลับมาที่ห้องใต้หลังคาอีกครั้งหนึ่งเลเบอร์บอยก็จับทอม และพยายามจะป้อนเขาให้กับเฮดกิน ส่วนกิลผู้เป็นพ่อก็พาเกรซเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้ห้องน้ำ แต่เมื่อถึงระหว่างทางเกรซก็ใช้มีดที่ตกอยู่ตรงนั้น แทงเขาเข้าไปที่ขาทำให้เขาต้องวิ่งหนีด้วยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกันเลเบอร์บอยก็กำลังป้อนทอมเข้าไปที่ศีรษะตัวนี้กินอยู่แล้ว แต่ทันทีนั้นเกรซก็เข้ามาขัดขวางไว้ได้ โดยที่เธอแทงด้านหลังของเลเบอร์บอยทำให้ชายสวมหน้ากากคนนี้โกรธมากๆ และมันก็หันกลับมาเพื่อที่จะโจมตีเธอ ทันทีนั้นทอมก็ได้จังหวะแล้วก็โยนมันเข้าไปกระแทกกับเดอะเฮดทำให้หัวของเลเบอร์บอยถูกกะโหลกศีรษะนั้นกินแทน และก็เปิดโอกาสให้ทอมได้ใช้ท่าไม้ตายของเขา ในตอนที่เขาใช้แข่งมวยปล้ำทอมสามารถจัดการกับเลเบอร์บอยจนเสียชีวิตไปในที่สุด ตัดกลับมาที่กิลตอนนี้ได้มาถึงที่ห้องเก็บของแล้วนะครับ เขาตะโกนอย่างเสียงดังว่าเกรซแทงขาของเขา เรื่องนี้ทำให้แจ็คเคิลรำคาญใจมามาก เขาจึงสั่งให้ทั้งสองสามีภรรยาไปตามหาเกรซ เพราะว่าพิธีกรรมนี้จะดำเนินไปไม่ได้ถ้าไม่มีเกรซ ในขณะเดียวกันทอมและเกรซก็ไปเจอกับที่เก็บของที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยอาวุธ และทั้งสองก็พบกับศพของพนักงานส่งพิซซ่าอยู่ในนั้นด้วย ทอมหยิบกุญแจรถของพนักงานคนนี้ออกมาเพื่อที่พวกเขาจะได้ออกจากที่นี่ไป เพราะว่าเหลือเพียงแค่รถของพนักงานคนนี้ที่ยังไม่ได้ถูกทำลาย ไม่กี่วินาทีต่อมากิลและบัฟก็มาพบกับเกรซและทอม และตอนนี้ทอมได้ถือหัวของเดอะเฮดออกมาด้วย ซึ่งเดอะเฮดเนี่ยเป็นหัวหน้าของพวกมันนะครับ ทอมก็ขู่สองสามีภรรยานี้ว่าให้พาฟีบี้ออกมา ไม่เช่นนั้นแล้วก็ทอมจะทำลายหัวนี้ ทีนี้ก็ทำให้กิลกังวลใจอย่างมากนะครับ และเขาบอกกับทอมว่าเขาจำเป็นที่จะต้องไปปรึกษากับผู้นำก่อน ในไม่ช้าแจ็คเคิลซึ่งเป็นหัวหน้าก็มาถึงพร้อมกับมิดผู้ช่วยของเขา และแจ็คเคิลก็อธิบายกับทอมว่าพวกมันไม่สามารถมอบฟีบี้ให้กับคนอื่นได้ เนื่องจากเธอจำเป็นต่อการเสียสละครั้งนี้ แจ็คเคิลเตือนทอมว่าหากไม่ทำการเสียสละครั้งนี้ ก็จะเกิดความตายในระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ แต่ทอมไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดนี้นะครับ เพราะทอมได้ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่มอบฟีบี้ออกมาแล้วก็ทอมจะทำลายหัวของ The Head นี้ แต่เมื่อการต่อรองไม่เป็นผล ทอมก็ผ่าหัวของ The Head ออกเป็นสองส่วนทันที เมื่อเห็นเช่นนั้นแจ็คเคิลผิดหวังอย่างมาก แล้วก็สั่งให้มิดฆ่าทอมซะ และพาหญิงสาวคนนั้นไปโดยที่ยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นมิดกับทอมก็เริ่มต่อสู้กันทันที ซึ่งตรงนี้ก็พิสูจน์นะครับว่ามิดมือขวาของแจ็คเคิลแข็งแกร่งจริงๆ ทอมยากที่จะเอาชนะมันได้ แต่หลังจากการต่อสู้อันยาวนานและเข้มข้น ทอมก็ได้สังเกตเห็นว่าเดอะเฮดนั้นยังมีชีวิตอยู่ และในช่วงวินาทีที่มิดกำลังจะจัดการกับทอมได้อยู่แล้ว ทอมก็ขอร้องให้เกรซเอาหัวของเดอะเฮดไปกัดคอของมิด ซึ่งหัวผู้หิวโหยก็ได้กัดคอของมิดจนสามารถฆ่ามันได้ในทันที หลังจากที่จัดการกับมิดได้แล้วทอมก็ถามเกรซว่าเธอขับรถได้หรือไม่ เกรซก็บอกว่าพ่อของเธอเคยสอนเธอขับ ทอมบอกแค่นั้นก็เกินพอแล้ว แล้วก็ยื่นกุญแจรถของพนักงานพิซซ่าให้กับเธอ ทอมบอกว่าถ้าทอมไม่ออกมาภายใน 10 นาทีก็ให้เธอขับรถออกไปทันที และไปพบตำรวจ จากนั้นทอมก็มุ่งหน้าไปที่โรงเก็บของทันที ซึ่งแจ็คเคิลและคู่รักผู้บ้าคลั่งคู่นั้นได้มัดฟีบี้เอาไว้ พวกเขาผิดหวังมากเมื่อเห็นว่าทอมยังมีชีวิตอยู่ และพวกเขาก็ตระหนักได้ทันทีนะครับว่ามิดตายแล้ว และแผนของพวกเขาล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในการสนทนาสั้นๆ ไม่กี่วินาทีต่อมา มีแสงสีแดงปรากฏข้างหลังประตูปีศาจนั้น และแจ็คเคิลก็อธิบายว่าเหล่าผู้เป็นนิรันดร์กำลังพยายามเข้ามา เมื่อประตูนี้เปิดออกในที่สุดแจ็คเคิลก็บอกให้ฟีบี้ต้องเข้าประตูนี้ไป ไม่เช่นนั้นแล้วก็ทุกคนจะถูกฆ่าตายหมด แต่ในวินาทีที่แจ็คเคิลกำลังแหกปากอยู่นั้น ทอมกลับผลักแจ็คเคิลเข้าไปในประตูนั้นแทน และประตูนั้นก็ปิดลงทันที ดูเหมือนว่าพิธีกรรมได้จบลงแล้ว แต่ไม่กี่นาทีต่อมาประตูก็เปิดออกมาอย่างแรงอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับเสียงฟ้าแลบและเสียงกรีดร้องอันน่าขนลุก เมื่อเห็นเช่นนี้ทอมผู้บ้าคลั่งก็ตัดสินใจเข้าไปต่อสู้กับสิ่งใดก็ตามที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ขณะที่เขากำลังจะเดินเข้าไป เขาก็ถูกใครบางคนต่อยหน้าแบบงงๆ ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นแจ็คเคิลที่กลับมาพร้อมกับพลังของผู้เป็นนิรันดร์ ทันทีนี้กิลก็ได้เข้ามาขออภัยโทษ แต่แจ็คเคิลกลับโยนเขาออกไปทางประตูแทน จากนั้นกิลก็บอกว่าเมื่อสัญญาถูกทำลายลง เขาจะนำความเจ็บปวดและความทุกข์ยากมาสู่ทุกๆคน บัดนี้พวกเขาทั้งหมดจะต้องเป็นทาสของเขาและรับใช้เขาเป็นชั่วนิรันดร์ แต่คำพูดที่แข็งกร้าวของเขากลับต้องถูกขัดจังหวะเมื่อมีรถคันหนึ่งมาชนเขาอย่างกระทันหันจากที่ไหนไม่รู้ และแรงกระแทกนั้นก็เหวี่ยงเขากลับไปยังมิติอื่น จนทำลายเขาสิ้นซากไปในที่สุด ปรากฏว่าคนที่ขับรถมาชนเนี่ยเป็นเกรซนั่นเองนะครับ ทันทีนั้นพวกเขาก็เตรียมตัวที่จะออกไปจากที่นี่ แต่จู่ๆมิดซึ่งยังมีชีวิตอยู่ก็กลับมาที่นั่น และโจมตีทอมจนไม่มีทางสู้ เมื่อเห็นเช่นนี้ฟีบี้และเกรซก็ได้ไปคว้ากับตอขอโลหะที่ห้อยลงมาไปเกี่ยวที่คอของมิดจากนั้นทั้งคู่ก็ดึงโซ่ลงมาอย่างแรงและตอนนี้ทอมที่หลุดออกมาจากการโจมตีได้แล้วก็รีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีในที่สุดพวกเขาก็สามารถดึงหัวของมิดพร้อมกับกระดูกสันหลังออกมาจนได้ ตอนนี้ก็ยังเหลือบัฟผู้เป็นแม่อยู่ที่นั่นนะครับเธอก็พยายามปลุกเร้าพวกเขาแต่ฟีบี้กลับรู้สึกหงุดหงิดและต่อยหน้าเธอ ในฉากสุดท้ายผู้รอดชีวิตทั้ง4คนก็กลับมาที่รถและขับรถออกจากบ้านหลังนั้นไป แต่ทันใดที่พวกเขาขับรถออกไปแล้วนะครับปรากฏว่าเบอร์นี่ยังมีชีวิตอยู่ และดวงตาของเขาก็เปล่งประกายเป็นสีแดงตอนนี้เขาได้ถือหัวที่กำลังกรีดร้องว่าเลี้ยงฉันหน่อยเลี้ยงฉันหน่อยและภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ